ในโลกการลงทุนหุ้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เราเอ่อลงทุนแบบสุดทางไปเลยอะ สองแบบอะผมคิดว่าก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะ คืออย่างนี้เออหลายๆคนเนี่ย เออพยายามเริ่มต้นลงทุนเนาะแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถไปต่อได้ คราวนี้ผมมี เอ่อทฤษฎีหนึ่งเป็นส่วนตัวแล้วกันนะสร้างกรอบโมเดลความคิดขึ้นมาเองเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกการลงทุนเนี่ย มันสิ่งหนึ่งที่มันแบบหนีไม่พ้นเลยมันคือเรื่องของความเสี่ยงใช่ไหมมันก็มีคือแบบเสี่ยงสูงไปเลยกับเสี่ยงไม่มาก คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คนที่กระโดดเข้ามาในโลกการลงทุนเนี่ยแล้วเริ่มทำตั้งแต่ต้นซึ่งส่วนตัวผมเองผมไม่ได้มีหลักคิดแบบนี้แต่ต้นนะถ้าแต่ถ้าย้อนกับเวลากลับไปได้อะผมก็อาจจะลองดีไซน์การลงทุนให้มันเป็นแบบนี้หมายความว่า ส่วนหนึ่งของเงินของเราเนี่ยอาจจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยไปใน การลงทุนอะไรบางอย่างที่มันเสี่ยงสูงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นลักษณะสตาร์ทอัพหุ้น tech ตัวเล็กๆเนาะหรือลงทุนในสินทรัพย์พวก Bitcoin หรือ Alternative Coin หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเสี่ยงสูงไปเลยนะช่วงเวลานึงนะบางตัวตอนแรกมันเสี่ยงสูงตอนนี้มันอาจจะเสี่ยงไม่สูงแต่อันนี้ผมพยายามนิยามคร่าวๆให้เห็นแล้วกันเนาะกับอีกรูปแบบการลงทุนหนึ่งคือเป็นรูปแบบความเสี่ยงต่ำไปเลยนะไม่ว่าจะเป็น พวกพันธบัตรรัฐบาลสลากออมสินหรืออะไรแบบเนี้ยนะอาจจะมีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะที่ลงทุนแบบเสี่ยงต่ำไปเลยและในโซนกลางๆเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยให้ลงทุนในรูปแบบแบบกลางๆเนาะรูปแบบแบบที่ตำราเนี่ยมักจะพูดถึงเนาะเช่น หุ้นเติบโตบางส่วนหุ้นแข็งแกร่งบางส่วนหุ้นที่กิจการมั่นคงหุ้นปันผลอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะเป็นโซนกลางๆอ่ะทองคำเข้าไปด้วยปนเข้าไปพวกพวกนี้คาดหวังผลตอบแทนได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไอ้ส่วนสูงๆเนี่ยก็คือผลตอบแทนระดับ สิบห้าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนไอ้ล่างๆเนี่ยคาดหวังผลตอบแทนสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ พอเราจัดสรรเงินเป็นสามส่วนตามแนวคิดนี้แล้วเราค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆตามตามเวลาของเราซึ่งผมแนะนำว่าอย่างน้อยสุดอ่ะควรจะดูสัก สิบถึงสิบห้า ปีซึ่ง สิบถึงสิบห้า ปีอะถามว่ามันจริงๆทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้เหตุผลเพราะว่าไอ้โลกตลาดการเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดการเงินตลาดการเอ่อตลาดการลงทุนตลาดทุนนะนะเอ่อหรือตลาดหนี้นะหรือว่าเขาเรียกอะไรอะไซเคิลของเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกรอบประมาณสัก สิบ สิบกว่าปีเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นสักรอบหนึ่งพอเราลงทุนครบไซเคิลสักรอบหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้เรียนรู้กับอะไรเยอะมากแล้วเราจะเข้าใจตัวตนของเรามากขึ้นมากว่าไอ้สินทรัพย์แต่ละแบบเนี่ยสามแบบเนี่ยเฮ้ยจริงๆอ่ะจริตเราหรือสิ่งที่เราแบบชอบหรือสิ่งที่มันเป็นตัวเราหรือการจัดการความเครียดของเราอ่ะมันมันอยู่ในจุดไหนแล้วเราจะรับความเสี่ยงได้ระดับไหนเนี่ยผมคิดว่าการออกแบบ portfolio แบบเนี้ย พอผ่านไปสิบปีพอเราเข้าใจตัวเองขึ้นอ่ะเราก็จะทำให้การลงทุนของเราอ่ะมันง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอบคุณครับ